สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับครูกนกวรรณนะคะ สำหรับคลิปที่ สิบสอง นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดบทที่สอง หน้าที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ ก็คือการหาเลขโดดในหลักต่างๆนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ วันนี้เราจะมาเติมเลขโดดที่หายไปกันนะคะ เลขโดดมีเลขอะไรบ้างคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เลขโดดก็คือเลข ศูนย์ ถึงเลข เก้า ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นักเรียนดูหลักหน่วยก่อนนะคะ ตัวตั้ง เห็นไหมคะ นักเรียนคุณครูเขียนให้แล้วตัวตั้ง ตัวบวก และผลบวกใช่ไหมคะ นักเรียนดูตัวตั้งก่อน ตัวตั้งหลักหน่วยมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ แสดงว่าเลขโดดในหลักหน่วยหายไป เลขโดดในหลักสิบหายไปใช่ไหมคะ มาดูตัวบวกบ้างค่ะ เลขโดดในหลักหน่วยหายไป เลขโดดในหลักพันหายไป ต่อไปมาดูผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์หลักร้อยหายไปใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนมาดูหลักหน่วยก่อนนะคะ เวลาเราจะหาค่านะคะ เราต้องเริ่มที่หลักหน่วยนะคะ นักเรียน มาดูหลักหน่วย จำนวนอะไรเอ่ย ที่บวกกันแล้ว ได้ผลบวกเป็นเลขอะไรคะนักเรียน เป็นเลขห้าใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย สี่บวกหนึ่ง สามบวกสอง และห้าบวกศูนย์ใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ ให้ตัวตั้งเป็น สี่ แล้วตัวบวกเป็น หนึ่ง นะคะ สี่บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้า นะคะ ต่อไปมาดูหลักสิบนะคะนักเรียน หลักสิบตัวตั้งหายไปใช่ไหมคะ แต่ตัวบวกมีมาให้แล้วคือเลขอะไรคะ เลขเก้า ผลบวกมีไหมคะ มีผลบวกคือเลขศูนย์ นักเรียนดูนะคะ จำนวนใดบวกกับเก้าแล้วได้ สิบคะ อืม เลขอะไรคะ เลขหนึ่งถูกต้องค่ะ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบใช่ไหมคะนักเรียน หรือ เก้า บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะ ใส่ ศูนย์ แล้วทดอะไรคะ ทด หนึ่ง ตรงหลักร้อยนะคะ อ่า ต่อไปมาดูหลักร้อยนะคะ สาม บวก สี่ มีค่าเท่ากับ เจ็ด ใช่ไหมคะ บวกทดอีกหนึ่งเป็น แปด นะคะ ต่อไปมาดูหลักพันนะคะนักเรียน หลักพันตัวตั้งคือ สาม ตัวบวกมีไหมคะ ตัวบวกไม่มี แต่ว่าเขามีผลลัพธ์มาให้ ผลลัพธ์ก็คือเลข แปด ใช่ไหมคะ สาม บวกกับจำนวนใดแล้วมีค่าเท่ากับ แปด คะ สาม บวกอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สาม บวก ห้า มีค่าเท่ากับ แปด เป็นไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด
หน้าที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย